อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมการประชุม QS Summit in Medicine นะคะซึ่งเป็นการประชุมที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีลักษณะที่พิเศษอยู่หลายประการนะคะ ประการแรกก็คือเป็นครั้งแรกที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะได้จัดการประชุมร่วมกับ QS ซึ่งเป็นองค์กรที่จัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกนะคะ ประการที่ 2 ก็คือหัวข้อการประชุมก็คือเรื่องของ The Future of Medicine นะคะเราจะเน้นถึงเรื่องของ disruptive technology นะคะในด้านของการแพทย์ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วเราก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะคะทั้งในและต่างประเทศเข้ามาร่วมในการประชุมเพื่อจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ส่วนประการที่ 3 นะคะก็คือการประชุมนี้จะเป็น virtual meeting ไม่ใช่แค่ online meeting นะคะท่านที่เข้าร่วมประชุมก็จะได้รับบรรยากาศเสมือนกับเข้าไปอยู่ในการประชุมจริงๆนะคะเหมือนเดินเข้าไปในการประชุมเลย มีการโอกาสที่จะเลือกห้องเลือกในการประชุมได้ มีการแวะเวียนไปเยี่ยมส่วนต่างๆ ซึ่งเราก็จะมีส่วนที่เป็น virtual campus tour ของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ท่านก็จะเสมือนกับเดินเข้ามาในคณะแพทย์ของเราจริงๆ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ